เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับก็ผมผมนะครับซิซี่นะครับนี่จะมาครับเกมมาครับรับใช้ลุงนะครับ ไปเริ่มกัน อ่าอ่า ลุงครับลุง วันนี้ผมทำอะไรนะครับ ไม่มีอะไรนะไปหาอาหนูไป ได้ครับคุณลุง อาครับมีอะไรให้ผมทำนะครับ อ๋อเมื่อวานแกขุดขุดดินไปแล้วใช่ไหม ครับคุณลุงไม่ใช่สิคุณอา วันนี้นะให้ไปตัดต้นไม้นะครับคุณลุง คุณอา ต้องไปตัดต้นไม้แล้วเนี่ย ตัดต้นไม้ดีกว่า ต้นไหนดีเนี่ยต้นนี้ไม่ค่อยมีที่ซะด้วย ใช่มันเยอะ แต่เราฟันอ้อยกันดีกว่า ฟัน ได้แล้ว ชึบชึบ อืมบ้านของอานี่ก็ใหญ่ดีนะ โอ้ข้างในนี่มีเมืองด้วยเหรอเนี่ย น่ากลัวจังไปตัดต้นไม้ก่อนดีกว่า เจอวัวด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยอซิงเอามานี่เจ้าวัว มานี่เร็วเจ้าวัวนี่ได้แล้วนะ เดี๋ยวต้องไปหาอะไรกินก่อนดี ตอนนี้ก็ยังไม่หิวอะไรสักครั้งเลย เอาถอนมันออก แล้วก็ตัดแล้วก็ตัด ตัดตัดสิ ตัดตัดตัดดีมาก แล้วก็ตรงนี้ แล้วได้หาวันจัง อยากได้ถวันจัง ลงมาสิ ต้องการต้นอ่อนมาไปวันนี้ ออกมาออกมา ต้นอ่อนอยู่ไหนแล้วนะ เริ่มหายมาแล้วใช่ไหม รอสักแป๊บนึงดีกว่า ระหว่างที่รอ ก็จะใช้อันนี้ตัดดินไปก่อนละกัน ไปเป็นพื้นละกัน อืมลืมไปว่าเมื่อไหร่จะส่งเจ้าลามานะ ตัดตัดตัด ได้เยอะเลย ขุดไปขุดมาก็ดีเหมือนกัน นี่ อ้าวฉันไปกดอะไรเนี่ย มันไม่ได้ตัว จะแล้วเย่เย่ เย่ได้ต้นอ่อนมาแล้วได้เราไปปลูกแล้วนะวู้ฮู้เย่ อืม เยอะจังต้นอ่อนพวกนี้ งั้นเราตัดไปเลยแล้วกัน ชีวิตของคนแบบนี้ก็เป็นแบบนี้สินะ แต่เราก็มาโรยแล้วกันนะ อืมแค่นี้เราก็หมดแล้วสินะ อืม ปลูกต้นไม้ตรงไหนดีนะ เหนื่อยจริงๆวันนี้ อุ๊ย ลงในนี้ได้ไง ขึ้น นี่อุ้ย ตรงนี้ อืม บ้านอานี่ก็อยู่ริมทะเลสินะ อาคงจะสบายมากเลยนะ แล้วก็ออกมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้แล้วก็สุดท้ายตรงนี้ไก่นี่นาใช่ แกะแกะอีกระโดดฟัน ตีโตได้ของเยอะจัง บอกอาก่อนดีกว่า อาครับผมได้ ไม้มาแล้วครับ ได้มาแค่หกอันเองเพราะต้นไม้แถวนี้ไม่มี อืม อาจะบอกว่าเอาไม้ที่ทำเนี่ย เอาไปสร้างบ้านริมชายหาดนะ เอาไว้เวลาอากาศหนาวจะได้ไป ว่ายน้ำไม่ใช่สิอากาศร้อนจะได้ไปว่ายน้ำนะครับอ่าผมจะทำต่อไปครับ นี่ก็จะมืดแล้วสินะ ฮ่า ชีวิตเราช่างอืมสดใสสบายใช่ไหม ไม่ใช่สิอะไรอีก แล้วก็พอแล้ว อืม อยากนอนแล้วจัง เราไปดูข้างบนดีกว่าชั้นข้างบนมีอะไรให้ดูบ้าง โอ้ชั้นข้างบนนี่เป็นหอ ดูกัน ว้าว ช่างดีจริงๆนอนสินะไปนอนก่อนดีกว่า ได้เวลาไปนอนแล้วเย้ ไปไปยังไงมาครับผมนอนกันนะครับได้เลย อืมอืม อืมนอนดีกว่า ร้านมีอะไรครับคุณลุง ลุงจะบอกว่า ม้าน่ะเขาเอามาส่งแล้วนะ ได้เลยครับเดี๋ยวผมไปรอข้างนอกนะครับ เฮ้ยเขาเอามาส่งแล้วนะ ชุบไปไหนเนี่ยนั่นไงใช่หรือเปล่านะ มาตอนนั้นแน่แน่ เย่ได้แล้วมาเย่ เย่ได้มาแล้วฮู้ เราจะไม่ต้องเดินสักที ย่อไปวัดมากันดีกว่า ที่ชุบ อืม ต้นไม้ต้นนั้นแล้วกันยี่ฮู้ ลงก่อน ตัดตัด ไปแทนนะ ตัดตัด ตัด เรียบร้อย ไปจะมา ไปทางไหนต่อนะ ตรงนั้นแล้วกัน มันไกลบ้านนั้นนิดหน่อยๆแล้วกัน อืม มานี่กระโดดสูงหรือเปล่าฮะ ตกอุ้ยเป็นไรไหมเนี่ย อืมตกต่อกันมา ตัดไปตัดมาตัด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 ไม้ แล้วเราก็ได้บ้านของตัวเองแล้วใช่ไหม สร้างกับมือด้วย อืมลุงคงจะดีใจนะ ตัด ตัด มาจะตั้งเป็น บ้านริมชายหาดแล้วเนี่ย ตัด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  อีกต้นคงจะพอแล้วมั้ง อืม ชุบ ตัดตัด โอ้ยตัดตัด แค่นี้คงพอละจะมาไปไหนแล้วเนี่ย นั่นไง ไปกันเถอะเจ้ามาได้เวลากลับบ้านกันแล้ว อืม เจอเป็นไรไหมเป็นไรไหม วิ่งไปไหนจะมา อืม บ้านอยู่ตรงนี้แน่ๆ นั่นไงบ้าน กระโดดจ้าไปเลยจะมา ย่าแล้วจะเอาไว้ไหนดีจะมาตอนนี้ เกี่ยวคนอยู่ก็ได้ไปสักพักแล้วกันนะ นี่ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะจะมา จะมา วิ่งไปเร็วจังเลย จะมา มานี่ ชุบเจอแล้วนี่ไงขึ้นที่พอดีเลย อืม ตรงนี้สินะ ใช่หรือเปล่า ตรงนั้นไง นี่ ได้แล้ว นี่ ฝนตก เรียบร้อย แล้วก็เอาดินมากบตรงนี้ด้วย เสร็จจนได้ แล้วก็ดินมากบตรงนี้อีก มันช่างดีจริงๆ เอาหมดแล้วเหรอเหลือแค่สองอัน เรียบร้อย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กด subscribe ติดตามคลิปใหม่จากผม C TV อีกครั้ง ผมอัดเกินสิบห้าทีไม่ได้ ผมก็เลยต้องอัดได้แค่นี้ครับ ขออภัยกันนิดนึงครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ใน part หน้านะ